ลมรำเพยพี่นี้รำพึง คิดถึงเจ้า ที่ต้องจากจร ใจอาวรณ์พี่นี้วังเวง พี่เกรงว่า เจ้าจะหม่นมอง ไกลอย่างนี้ อย่างดีได้เพียงแค่มอง เห็นภาพนวลน้อง ยิ่งมองยิ่งคิดถึงแฟน ทุ่งนาป่านี้ ก่อนเคยได้มีเนื้อแน่น หลวงพ่อองค์แสน เราเคยจุดธูปบูชา ไปเมืองกรุงทุ่งนี้เลยลืม น้องลืมสิ้น ทิ้งถิ่นบ้านนา เป็นดาราเจ้านี้เลยลืม น้องลืมหมู่ ที่อยู่ชายแดน ลืมลำโขง ที่ลงเที่ยวพายเรือแล่น น้องลืมหมอแคน ลำเพลินอีสานบ้านเฮา น้องรังเกียจหรือ สกลนครบ้านเก่า ที่ใครใครเขา เรียกลาวอีสานบ้านนา ทิ้งพี่ไปเหมือนตายจากนี้ หลายหลายปีไม่เห็นกลับมา น้องไม่มีแม้แต่จดหมาย น้องซ้ำไว้ลืมสิ้นสัญญา น้องเคยบอกไว้ เมื่องานบ้องไฟปีหน้า น้องนวลจะมา เข้าพรรษาบ้านเฮา นี่จวนออกพรรษา ก็ยังไม่เห็นหน้าเจ้า หลงคอยปล่อยเรา เศร้าอยู่ที่ชายแดน